สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะพาทุกคนไปดูเส้นทางชุมพร ระนองนะคะ ว่ามีอะไร ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนบ้างนะคะ วันที่มิ้นเดินทางนะคะ เป็นวันที่ 8 เดือน 4 ปี 65 นะคะ โอเค หลังจากที่เราเติมน้ำมันรถแล้วนะคะ เราเริ่มต้นการเดินทางนะคะ จากปั๊มนี้จะอยู่ตรงหน้าค่ายทหารนะคะ เลยค่ายทหารมาทางระนองนิดนึงนะคะ เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จากเติมพลังงานให้รถเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางเข้าสู่ระนองเลยค่ะ จุดตรงนี้นี่มิ้นแวะซื้อดอกไม้นะคะ ไหว้พระที่อยู่ในรถนะคะ เพื่อจะให้เรา มีความอุ่นใจไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคุ้มครองเรานะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อเข้าสู่ตัวจังหวัดระนองนะคะ ว่าเส้นทางเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนที่มิ้นมานี่เป็นเวลาตอนเช้านะคะ ก็ยังมีบางช่วงนะคะ ที่หมอกยังลงอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเส้นทางนี้มีอะไรบ้างค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ ก็ทุกคนคงรู้จักนะคะซาลาเปาทับหลีนะคะ เจ้านี้เป็นเจ้าที่มิ้นซื้อทุกรอบที่ต้องผ่านเส้นระนองเลยนะคะ ซึ่งสำหรับมิ้นนะ เจ้านี้มิ้นว่าโอเคสุดแล้วสำหรับตัวมิ้นเองนะคะ เจ้าอื่นก็อร่อยนะคะ แต่ว่า ความชอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ มิ้นก็เลยซื้อซาลาเปาขนมจีบเจ้านี้ไปทานเป็นมื้อเช้าระหว่างการเดินทางนะคะ ใครแวะมาลองมาชิมเจ้านี้กันได้นะคะ ว่าอร่อยไม่อร่อยชอบไม่ชอบยังไงนะคะ แต่มิ้นชอบเจ้านี้สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราซื้อซาลาเปาขนมจีบไปทานกันระหว่างทางนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเส้นทางชุมพรมาระนองนะคะ อันนี้ก็ถึงตัวระนองแล้วนะคะ ถ้าไงคลิปนี้มินก็ขอจบคลิปมาเท่านี้เนาะ แล้วใครอยากรู้ว่ามินมาทำอะไรที่ระนองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอตัวทำธุระที่ในจังหวัดระนองก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้มินไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ